ตั้นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาท่านพระโยคาวจรทั้งหลายวันนี้ก็อยจะขอพูดเรื่องบุพกรรมของอกกักษาวกซึ่งมีมาในเรื่องของสนชัยปรีภาชกทอต่อมาวานเลยแล้วเลยทีเดียวในขณะเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสเสด็จไปพบกุปกาชีวกในขณะนั้นก็รปรากฏว่าอุปกาชีวกเห็นพระชวีวันขขงองค์สมเด็จพระบิชิตมานบรมศาสนดาสมมาสัพพุทธเจา้ามีความผ่องใสมากแต่ตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจา้าจะทรงเปล่งฉับพันรางสีด้วย เพราะว่าตามปกติพระพุทธเจ้าก,ก็มีรูปร่างสวยเพื่อการสาสองของพระองค์ครบถ้วนแล้วก็มีลักษณะพิเศษเล็กๆน,น้อยๆที่เรียกว่านพยัญชนะเรียกว่าอนุลักษณะคือลักษณะเล็กๆน,น้อยๆอีก80อย่างไม่บกพร่องจัดว่าเป็นบรุษที่มีความงามมากที่สุด ถ้าเราจะถือว่าอานางงามโลกนางงามจักรวาลงามนางนางงามประจําประเทศเอาเข้าไปเทียบกับลักษณะของพระองค์ก็ไม่มีทางจะทาบติดในจริยาขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรการะเยี่ยงกลายก็น่าเคารพน่าเริ่มใสเพิ่พมแลดูงามฉะนั้นอุปการีวกมีความสงสัยท่านเป็นคนแก่ เอามือป้องหน้าดูลักษณะจนชื่นใจแล้วก็ถามว่าท่านเป็นสาวกของใครใครเป็นครูบาอาจารย์สอนท่านตั้งสุตวามาองค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาได้ทรงสนับแล้วสมเด็จพระบัณฑแก้วจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าโพบุริสสะดูก่อนบุุษผู้เจเริญ เราไม่ได้เป็นสาวกของใครเราไม่ใช่ศิษย์ของใครเราไม่ได้ชอบใจธรรมะคําสอนของใครเราเป็นสัพพัญญูหรือว่าเป็นสยามภูเป็นผู้จัดสรู้เองพอพูดเท่านี้ธนบุปรกาชีวโกโกสันสิสะท่านบอกว่าเป็นไปไม่ได้ คนที่จะไม่มีครูสอนจะได้จัดสรุเองนะั้นเป็นไปไม่ได้ท่านไม่เชื่อท่านก็เลยหลีกนี้ไปเดินเลี่ยงไปก็ปรากฏว่าตลอดจนกระทั่งสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสมมาสัมพุทธเจ้าประกาศพระศาสนาสิ้นเวลา45ปีองค์สมเด็จพระจินาศีก็ไม่เคยพบกับอุปการชีพอกีก นี่ก็ลองคิดดูกันแล้วกันการในองสมเด็จพระพิชิตามารอาศัยอำนาจพระพุทธญาณทรงทราบว่าคนในโลกนี้มีอยู่สี่พวกคือหนึ่งอุคติตันยูคนมีปัญญามากมีบารมีเต็มแสดงพระธรรมเทศนาแต่เพียงหัวข้อก็เข้าใจบรรลุมรคนได้ มิปจิจันยูตันย,นยูคนที่มีปัญญาสามนิดหนึ่งฉันแดงทำเดียวก็ไม่เข้าใจอธิบายแล้วก็เข้าใจได้เนยะบุคคลประเภทนี้สอนให้เป็นพระอริยเจ้าไม่ได้แต่วา่าสอนให้มีความเข้าใจในการเคารพในพระคุณพระรัตนตรยัยรักษาศิลนบริสุทธิ์อันนี้ทำได้เรียกว่าสาธุชนเรียกว่ากัญญาณชน ปัทภปร,าาปรามะคนที่มีบทบาทมากคนประเภทนี้สอนเท่าไรก็ไม่มีผล,ผลเป็นอันวา่าอันดับแรกก่อนที่จะพบปัญญวคีฤาสีทั้งหา้าสมเด็จพระบรมศาสนดาก็ทรงพบกับปัทภปร,าาปรามะเขา้าคืออุปกาชีวก <c oughs> เป็นอันวา่าท่านมี กำไรมากกว่าพวกเราที่พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนคนอื่นแต่ได้ว,ว่าหาดิื่มน้ำพระธรรมอันชุ่มชื่นของจิตใหม่ท่านเดินหลีกไปหน้าเสีนดายความดีของท่านนี่เล่าประวัติกันต่อไปว่าในวันนั้นเป็นวันอาสารหะปุณมีดิธีเพ่งกลางเดือนแป องสมเด็จพระผู้้มีพระพาคเจ้าก็ทรงสมเด็จถึงป่าที่อยู่ของพิสุป,ปัญญวกีคือฤาษีทั้งห้ามีท่านโกนัญญะท่านวัปปะท่านพัตยะท่านมหานามท่านอัศชิในป่าอิสิปตนะมฤคกายวันทรงทำให้บรรดาพิสุทั้งหลายปัญญวกีทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งเลียกร้องพระองค์ในตอนต้นคงขอย้อนคือว่าในอารมบทนี้ท่านไม่มีไม่มีหลายอย่างเพระเรื่องย่อของท่านขอย้อนไปชนิดหนึ่งคือนับตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสเสวยพระกญาหารแล้วปัญญวัคีาะสีทั้งห้านี่คิดว่าสิทธ,ธาราชภูม,มนัน เห็นจะไม่มีโอกาสบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณเ็าเป็นผู้มกักมากในอาหารพากันหลีกไปครั้นมนมาหงเห็นองสมเด็จระจอมตายสม,สมเสด็จมาจึงพากันพูดว่านี่พระสิทธาราชุุมาน,นี่เขาจะอยู่คนเดียวไม่ไหวไม่มีใครเป็นเพื่อนช่วยปฏิบัติเขาจะหาเรามาเป็นผู้ปฏิบัติ ฉะนั้นเวลาที่พวกเธอมาเมื่อเธอมาถึงแล้วพวกเราอย่าลุกลับอย่าผูอาศนะอย่ารับภาชนะของเธอและวจงอย่าแสดงความเคารพนี่เขานัดกันมาก่อนเมื่อเห็นองค์สมเด็จพระจินวรเด็กไกลครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรทส,สมเด็จเข้าไปใกล้ไปถึงลืมหมดทำทุกอย่างอย่างที่เคยปฏิบัติมาลุกรับผูอาศนะ รับภาชนะต่างๆแต่ว่าใช้วาจาไม่เป็นการแสดงความเคารพทรงเรียกพระองค์ด้วยคำที่ไม่สมควรให้เรียกว่าเรียกชื่อเพื่อแทนที่จะเรียกว่าพระคุณเจา้าพระท่นานเจ้าลุงพี่ลุงหน้าอะไรก็ไม่เรียกเรียกชื่อ้อเรียกชื่อแสดงว่าเป็นคนเสมอกัน แต่องค์สมเด็จพระเจอกทรงทันก็ทรงตักเตือนถามว่าเธอทั้งหลายเคยได้ยินบ้างหรือเปล่าว่าเราเคยกล่าวว่าเราเคยบรรลุอภิเศษสมาสัมุพธิญาณในการก่อนแต่เวลานี้เราบอกเธอแล้วว่าเราได้บรรลุแล้วคําเช่นนี้เคยเคยเธอเคยได้ยินไหม มันได้ปัญญวักคีฤษีทั้งห้านึกขึ้นมาได้ว่าองหนอสิทธัตถะท่านนี้ไม่เคยพูดอย่างนี้เลยก็เกิดความแน่ใจว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรสมฤุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณแล้วองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วก่อนที่จะแสดงพระธรรมเทศนาจึงไดงในะตัมปัญญวักคีฤษีทั้งห้าว่าตอนี้ไปตั้งใจเราจะเทศให้ฟัง ตามพระบาลีทังกล่าวว่าเมื่อจะยังพรหมโลกสิบปลโกดพรหมสิบปโกดมีพระอัญญาโกนทยะเป็นประมุขให้ดื่มน้ำำาํอาอมตะอมตะนี่แปลว่าไม่ตายคือธรรมะนี่เป็นของไม่ตายเป็นความดีจึงทรงแสดงพระธรรมจักรกับประวัตนสูตรทรงมีธรรมจักรอัน ประเสริฐให้เป็นไปแล้วสําหรับธรรมจักนี่ผมจะไม่ว่าในที่นี้ยาวมากเะเทศกันก็ถ้าเทศกันแบบก็คุยกันแบบนี้ก็หลายคืนจบตักล่าวว่าทรงทางสแสดงพระธรรมจักอันประเสริฐให้เป็นไปแล้วในดิถีที่ห้าแห่งปักหมายความมาเป็นปักที่ห้าที่พระองค์ทรงมรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณปักก็คือทอิตศ ทรงทำให้บรรดาฤาษีปัญญวัคีฤาษีทั้งห้าทั้งหมดให้ตั้งอยู่ในอรหัตตผลในวันเดียวกันความจริงตามพระบาลีตอนต้นประเดียวท่านอย่เฝือระองค์สมเด็จพระุทศพลเทศครั้งแรกก็ปรากฏว่าท่านโคนัญญะได้เป็นพระสูดาบัญก่อนคือมีดวงตาเห็นธรรม ตอนนี้ปรากฏว่ะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความปลื้มใจเปลี่งไวายจาว่าอัญญาสิวัตโผโ,โกนัญโยอญญาสิวัตโผโกนัญโยซึ่งแปลเป็นใจความว่าโกนัญญะได้รู้แล้วหนอโกนัญญะได้รู้แล้วหนอเรื่องนี้แต่ว่าอารามประบ,บองท่านไม่มีแต่มีในที่อื่นเดี๋ยวผงกลัวท่านจะเฟือ เมื่อในวันแรกเทศให้ปัญกันแรกเทศให้ปัญญวคีฤษีทั้งห้าฟังท่านหัวหน้าใหญ่ได้สูดาบันท่านนางหลายเหล่านั้นเขาถึงสารณาคมต่อก,ก็เทศไปกินกะจงกระทั่งทุกท่านบรรลุอรหันต์ทั้งหมดพร้อมกันในวันเดียวกันแล้วก็ทรงเห็นอุป,ปนิสัยของยักสะคนลบุตรแล้ว องค์สมเด็จพระบทีบแก้วจึงได้ทรงสเสด็จไปโปรดแต่ว่าก่อนที่จะ,สะเสด็จไปโปรดยัตสะคุบุบุได้ทรงพระอราหันต์ทั้งห้าท่านคือปัญญวคีเมื่อเป็นอราหันต์แล้วก็ขอบวชแ่้นก็ทรงใช้คำว่าเอหิพิขุทรงแปลเป็นใจความว่าเจ้าจงเป็นพิสุมาเถิดเพียงเท่านี้พระไตรายจีวรสำเร็จเป็นฤทธิ์ก็มาสมกายท่าน ต่อไปเห็นอุปนิสัยคนยัตสักคนลบุตรจัดเกียงทรงสเสน่หไปนี่ก็ในที่สุดก็เทศให้ยัตสะกุละุตรได้บรรลุพระสูด,ดาปฏิผลในตอนแรกตอนหลังเมืม่อเวดามาตามเทศซ้ำอีกทีหนึ่งโดยอนุปุพิกถาเหมือนกันพือเทศให้ยัตสะกุนละุตรไม่ใช่ธรรมจักเทศอนุปปพิกถา พอจบท่านได้ประสูดาบันพอท่านพ่อมาตามพระพุทธเจ้าเทศซ้ำอีกครั้งหนึ่งเทศกันเดียวกันพ่อได้บรรลุประโสูดาบันแต่พญสระได้รดบรรลุอรหันต์หลังจากนั้นก็เดินต่อไปหลังจากนั้นก็มีเพื่อนของท่านยัตสะอีกห4คนมาฟังเทศได้รดบรรลุอรหัตผลของบุบรรพชาอุปสมบท รองก็ให้อุปสมบทแล้วท่านพนี้ทั้งหมดปรากฏว่าไป็นอรหรันต์ที่เล่ากันโดยย่อนะระวัติของท่านพนี้ในยาวนี่จะรูท้ทีหลังรพระพรมบาลีกล่าวต่อไปว่าเมื่อพระอราหันต์เกิดขึ้นในโลกหกสิบเอ็ดองหรือว่าคณะของท่านยัตสะห้าสิบห้าปัญญวคีห้าเป็นห้าสิบ องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกหนึ่งเป็นหกสิบเอ็ดให้เป็นหกสิบนะห้าสิบห้าสิบสี่ห้าสิบสี่กับห้าเป็นเก้าแล้วพยาศัอีกหนึ่งเป็นหกสิบพระพุทธเจ้าอีกองหนึ่งเป็นหกสิบเอ็ดตั้งกล่าวด้วยต่อไปว่าด้วยบริการอย่างนี้สมเด็จระจินสีสมเด็จไปจำภาษาปรารณาแล้ว ทรงส่งบรรดาพิสุหกสิลูกไปในทิศทางไหลอ๋อประทานโทษเมื่อกี้ผมเผลอไปเพราะวันนั้นเป็นวันเข้าบรรษาอยู่ด้วยกันพร้อมกันในบรรษาคือพระสาวกหกสพระพุทธเจ้าหนึ่งเปรอรหันหกสิบเอ็ดลูกพอออกบรรษาก็ส่งพระทั้งหกสิบลูกไปด้วยพระพุทธดำมหรัสว่าพิกเวีดูก่อนพิสุทั้งหลาย พวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเถิดดังนี้แต่ว่าอย่าไปอย่าไปในที่เดียวกันให้แยกกันไปช่วยกันประกาศพระาศาสนานี่การประกาศพระาศาสนาในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่ได้ส่งเสียกันดาษไปท่านส่งพระอาหารหันต์ไป ท่านที่ยังไม่ได้อรหัแต่ผลองสมเด็จพระทศพลไม่เคยส่งใครไปประกาศาศาสนาแต่ส่งเสียกระดาษไปผมว่าไม่มีผลเอาเราคุยกันต่อไปส่วนองสมเด็จพระทศพลก็ทรงเสด็จไปโปรโด,ดอุรุเวลาเล้วก็สเสด็จไปอย่งอุรุเวลาเวลาประเทศ ในระหว่างทางได้ทรงแนะนำพัตวคีกุม,มารสามสิคนที่ราวป่ากับป่าสิกวันปัรดาพัตวคีกุม,มารทั้งหลายเหล่านั้นรวม30สคนด้วยกันอย่างต่ำทั้งหมดก็ได้ประสูดาบันไม่อย่างต่ำอย่างสูงเห็นจะเป็นอรหรัร สูงกว่าเขาทั้งหมดก็ได้เป็นพระอนาคามีอ้อไปถึงอรหันนะทั้งสามสคนในอย่างต่ำเป็นพระสูดาบันนิเทศจบเดียวอย่างสูงก็เป็นพระอนาคามีแล้วองค์สมเด็จพระจินสีก็ทรงให้พระตวัคีทั้งหมดนั้นบรรยาชาโดยเอหิภิกขุ อย่างเดียวกันนึก็ทรส่งส่งไปในทิศทางหลายนี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าส่งพระ,พระอรพอริยะไปช่วยโปรดื่ยคนอื่นเมื่อกี้าะว่าไม่ส่งพระรหัยไม่จริงฮะตอนนั้นไม่จริงพระตาราไม่มีแต่ผมก็ดูไปนึกขึ้นมาได้ว่าอ๋อท่านส่งตั้งแต่พระโสดาบ,บันขึ้นไปผมก็ถือว่าใช้ได้เป็นระยะแรก ้ต่อมาส่วนพระองค์เองก็สเสด็จไปอุรุเวลาประเทศทรงสแสดงปาฏิหาริย์3,500อย่างแนะนำชดิน3พี่น้องซึ่งมีชดินพันคนเป็นบริวารมีอุรุเวลากัดศพเป็นต้นผู้เป็นพี่ชายใหญ่ให้ได้บรรพชาเอหิพิโุประสมทาเช่นเดียวกันคือเป็นอาหานทั้งหมด ตรงความว่าท่านเจด,ดินทั้งสามพี่น้องพร้อมทั้งบริวารทั้งหมดเป็นอรหันต์หมดและก็ให้ประชุมกันที่ข,ข,ขยายาสีสระเทศตั้งทํ้เมื่อท่านทั้งหมดตั้งอยู่ในอาตคนแล้วหรือว่าการเทศโปรดบรรดาเาด,ดินทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสัสดาใช้อาธิตปฏิยาย,ยาสูตรอย่างที่เรานำมาสวดกัน แต่สมัยนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้สวดท่านเทศพวกเราสวยกันบางทีเราก็ไม่รู้เรื่องคนฟังก็ไม่รู้เรื่องแล้วมันจะไปจบกันได้ยังไงก็ให้มันรู้ไปเป็นนั้นว่าหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระสรงทันผู้แวดล้อมไปโดยพระอรหันต์พันองค์นั้นสนเด็จไปสู่พระราชติยานลทัททิวันใกล้แดนพระคนะครราชกฤห์ ด้วยทรงดำริว่าจะทรงเพรื่องปฏิญาที่ถวายไว้แก่พระเจ้าพิมิสารเพราะว่าพระเจ้าพิมิสานรน้การได้ขอถวายปฏิญาว่าถ้าองค์สมเด็จพระพิชิตมารได้ทรงบรรลุอวิเศกสมาสัมพธิาแล้วคอยโปรดทรองค์กร แต่ว sure right. right. ่าการมาในระหว่างทางองค์สมเด็จพระชินนวรพบใครก็แสดงวัาธรรมเทศนาไปแต่ว่าตั้งใจจะมาพบพระเจ้าพิมพิสารตามสัญญาเมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงตัดพระธรรมเทศนาไพเราะแด่พระราชาพระราชาผู้ทรงสนดับอ๋อขอโทษเป็นนั้นว่าสมเด็จพระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมกะถามไพเราะแด่พระราชา ราชาผู้ทรงสดับข่าวว่าเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปแล้วเป็นนั้นว่าทิงที่แรกก็ตั้งใจนับาลีท่านลอ่อตรัสเขาเลยว่าจ,จะไปหาพระเจ้าพิมีสารเพื่อเปรื่องปฏิญาณนั้นเพื่อจะแสดงทรกรกถาแต่บาลีท่านบอกตรัสรรมธรรมกถาแสดงพบก,กันแล้วแต่ความจริงยังไม่พบยุ่งย่งเหมือนกันนะครับ ดูบาลีผมไม่ได้เตรียมมาก่อนนี่ผมว่าตามแบบเดียเมื่อประราชาทรงทราบพระองค์สมเด็จปะชินวรสเสด็จมาแล้วจึงสเสด็จไปเฝ้าองค์สมเด็จพระประทีบแกวพร้อมด้วยพราม์และการบุดีสิบสองหนาหดแต่บอกว่านห 1, นาหดหนึ่งเท่ากับหนึ่งมืนคนสิบสองนาหดก็เท่ากับสิบสองมื่นก็แสนสองมืน พระองค์ทรง,สงสแสดงพระธรรมเทศนาให้พระราชากับพราหมณ์และกาบด,ดีสิเอตนหุตคือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นคนตั้งอยู่ในโสดาปฏิผลอีกหนึ่งหมื่นคนให้ตั้งอยู่ในสนาคมหมาเท่เก่งนะถ้าไม่เก่งก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าดูแล้วเนี่ยถึงจะไป ถ้าเห็นไม่เห็นว่าเขาจะมีผลอะไรพระองค์ก็ไม่ไปเพราะมีอำนาจพระพุทธยานพิเศษต่อไปองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษตศมีพระคุณอันเท้าสกะมารางรงแปลงเพศมาเป็นมานพชมเชยแล้วสมเด็จพระบทัทีแก้วก็เสด็จเข้าสู่กรุงราชคฤห์มหานครทรงทัรทำพัตกิจคือชันพัะตาหารในพระราชนิเวศ ทรงรับการถวายพระเวรวันมหาวิหารของพระราชาประทับยอยู่ในพระเวรวันนั้นพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะมีโอกายเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจาา้าในพระเวรวันนั้นนี่เป็นธรรมบทของท่านนะท่านกล่าวว่าอนุปปุพกถาคือวาจาที่กล่าวสืบเนื่องกัน ในเรื่องขบพระสาลีบุตรและพระโมกขลานั้นมีดังต่อไปนี้วันนี้ฟังแล้วก็นึกนึกับมั่งนะเป็นเรื่องลัดลัดยังไม่ละเอียดตอนนี้เริ่มเข้าเรื่องละเอียดลนะท่านกล่าวความว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ทรงบัติขึ้นในโลกแล้วนั่นแหละได้มีบ้านพราหมณ์สองตำบล ืออุปติสคามหนึ่งโกลิตคามหนึ่งในที่ไม่ไกลกันคืออยู่ใ,ใกล้ๆกับกรุงราชเครือก็ในบ้านสองบ้านนั้นในบ้านที่นางพรามณีชื่อว่าสาลีในอุปเสสนในอุปติสคามตั้งคันนางตั้งคันขึ้นมานางพรามณีแล้วก็นางพรามณีชื่อว่าโมคันลี ในโกนิตะคามก็ตั้งคันเหมือนกันพ่อแม่บา้านงนียเขาเรียกว่าแม่บ้านแม่ตำบลแม่ตำบลสองแม่นี้มีตั้งคันพร้อมๆกันให้กล่าวว่าได้ยินว่าแต่กูนดั้งสองนั้นเป็นสาหายกันเกี่ยวพันสืบเนื่องกันมาถึงเจ็ดชั่วชั่วระยะของแต่ละกูลพรามผู้เป็นสามี ได้ทำพิธีการบริหารคันกับพราหมณีทั้งสองก็ทำพิธีของพรามนั่นแหละเวลาเขาท้องขึ้นมาเขาถือว่าลูกเขาเกิดมาเป็นมงคลเป็นคนใหญ่คนโตก็ทำพิธีกรรมแบบพรามเขาทำกันแบบไหนบ้างท่านไม่ได้บอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันคุยกันต่อไปก็ในวันเดียวกันนั่นเองเวลาที่ล่วงไปสิบเดือนครบ พระมณีทั้งสองก็คลอดบุตรนะน่ากลัวก็จะ,ะตั้งท้องวันเดียวกันนะเวลาออกก็ออกวันเดียวกันโอ้โหได้คลอดบุตรได้กันนั้นให้ชื่อลูกของเวลาในวันที่จะให้ชื่อลูกบรรดาพวกญาติมาไปชุมกันแล้วพว่อย่าทของอะไรสารีพรามณี ให้ชื่อลูกชายนางสารีพระมณีวอุปติสะคือภาษาริบุตรเพราะเป็นบุตรแต่งเด็ก,กูุลของนายบ้านในตำบลชื่อว่าอุปติอุปติสคามตั้งชื่อบุตรของนางโมกอุกสาวของนางโมกคลีพระมณีวโกริตะเพราะเป็นบุตรของเด็กกุลนายบ้านในตำบลโกริตคามนอกนี้ ยังกล่าวต่อไปว่าเด็กทั้งสองนั้นเมื่อเวลาที่จเจริญขึ้นก็เด็กเข้าไปเรียนศิลปะวิทยาที่เมืองตะกศีราทุกอย่างด้วยกันรพร้อมกันในเวลาไปสู่แม่น้ำหรือไปสวนเพื่อประโยชน์ในการเล่นอุปาติสามานบก็มีเสลียงทองคำห้าร้อย หมายความมีเสเรียงทองคําต้องห้าร้อยสเรียงเป็นเครื่องแห่แหนแต่ความจริงเราได้สักหนึ่งสลรียงขายก็คงรวยเนี่ยนี่ลูกเขาเศรษฐีจริงๆไอข้ขายสเลียงก็คือคานหามไม่ตั้งห้าร้อยกุริตะมานพก็มีรถเทียมวัิมาชาในห้าร้อย 500, เป็นกันแห่ไปนี่ลูกเขาใหญ่จริงๆคนยังทั้งสองมีมานพเป็นบริวารอีกคนละห้าร้อย ในกรุงราชจคือมีมหรสพบนยอดภูเขาทุกปีนี่ถ้าว่าท่านเคยไปอินเดียแล้วก็จะเห็นว่าที่กรุงราชจคือมันมีเขาอยู่เขาหนึ่งไม่สูงนะักเป็นที่เที่ยวไปไปเที่ยวเล่นสบ,สบายๆเป็นที่น่ารื่นรมแต่ว,ว่าถ้าใครเขาจะชวนผมไปอินเดียอีกแต่ผมไม่ไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผมกินข้าวเขาไม่ได้ไปแย่มาทีแล้ว ถ้้เราไปเป็นคนไทยแล้วก็ต้องกินข้าวไทยไปเล่นข้าวแขกเข้าทีหนึ่งที่ไหนละ่ะที่ลังกาล่อไม่ลงกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมันเหม็นกลิ่นเหม็นข้าวถึงแม้จะว่าจะพิจรารณาเป็นอาหาเรปฏิกลสัญญาก็ไปไม่ไหวให้เ,เวลาได้นหน่อยเดียวนี่ไปยังไงกัน <c oughs> มันไดาโมยญาติได้ยกเตียงซ้อนเตียง หมายก็ไอเตียงเนี่ยมันต่ำชาวบ้านเขานั่งกันได้ก็เลยซ้อนขึ้นไปให้มันสูงเพื่อกูมารนือนสองนั้นที่จะเที่ยวไปได้วยกันเองหมายความว่าเวลาจะเที่ยวไปนั่นนงในที่สูงๆมันจะได้เด่นเป็นเครื่องโชว์เพราะลูกก็เป็นลูกก็มาหาเสษฐีแล้วเป็นลูกคนในบ้านเวลานี้ก็น่ากลัวจะเป็นลูกกำนันและลูกนายอำเภอเป็นต้นอรบันดาท่านพุทธศาสนิกชน เป็นนั้นว่าวันนี้ไม่ได้เรื่องอะไรกันแน่เพราะว่ามองดูเวลาเลยหนึ่งนาทีถ้าเยพูดไปมันก็ไม่มีอะไรจะดีพูดไม่ไหวเป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้เรื่องของท่านอากาสาวกเทงสองก็ขอต้องยุติไว้แต่เพียงตรงนี้ <c oughs> ขอความสุขสวัสดีจงมีแดบ่บรรดาเพื่อนสายธรรมฮะฝ่ายธรรมอิกะผู้สนับทั้งหลายสวัสดี